สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพ้อๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันลุงเมฆสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ลุงเมฆเพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่องมานานแล้วล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ค่อยได้คุยกันปานใด กะส่วนมากกะคุยกันกะมีแต่เรื่องทั่วไป เรื่องเลขบ่ค่อยได้คุย แปลกครับ มามื้อนี้เพิ่นเว้าเรื่องเลขสู่ฟัง เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า ลุงฝันตั้งแต่เลขออกมา บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า มันคือฝันไวแท้ลุง จักบ่ฮู้ ลุงก็ฝันมาตลอดแหละ งวดที่แล้วลุงก็ได้ 93 เพิ่นว่า เพิ่นก็ถืก 93 เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลขเพิ่น 93 เพิ่นก็เลยซื้อนำเขาเบิ่ง จักสิถืกบ่ถืกดอกบ่าวหน่อง ลุงก็เลยลองซื้อเบิ่ง บัดนี้เพิ่นก็เลยถืก บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดบุญให้ เพิ่นก็เลยไปใส่บาตรให้ ไปซื้อของเล่นให้ถวายพระ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อของไผของมันเนาะครับเนาะ ลุงเมฆครับ เพิ่นฝัน เพิ่นว่าจักสิฝันดีหรือฝันบ่ดีเด้อบ่าวหน่อง ลุงก็บ่ฮู้ แต่ว่าถามว่าตัวเลขในฝันนั้นลุงบ่ฮู้ดอก เพิ่นว่า แต่ว่าให้เอฟซีบ่าวหน่องซอยแปลให้แหน่ ว่าเลขตัวนี้ฝันแบบนี้มันสิเป็นแบบใด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เขียนเลขให้บ่าวหน่องมาสามหางสี่หางล่ะ เพิ่นบอกว่าลุงมักเลขชุดนี้แฮง เพิ่นว่า แล้วลุงก็ซื้อไว้แล้ว ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไว้แล้ว เสียงน้องเหมียวครับ เพิ่นเล่น ออกจากโต๊ะตาไคร่วังหันนี่ล่ะ แล่นเล่น <laughs> เลยเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยนะครับเนาะ เอา เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่นว่าเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ดอก หมู่บ้านน้อยๆ เหลียวเบิ่งในหมู่บ้านก็สิมีอยู่ประมาณ 20-30 หลัง เพิ่นว่าซี้ บัดนี้ เขากำลังฆ่างัวอยู่ เพิ่นว่ากำลังฆ่างัวอยู่ บัดนี้ลุงก็เลยเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะ บัดนี้เขาก็เลยเอิ้น มาเด้อ มาเด้อ ว่าซั่น ไปจั่งใดมาจั่งใด คือจั่งได้มาทางนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่า ก็บ่ฮู้คือกันว่าย่างไปย่างมา ก็มาเจอนี่ล่ะ เพิ่นว่าซี้ เพิ่นว่า มา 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 กินข้าวกินน้ำมาละบ่ เพิ่นว่า มาแต่ไส เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่า ยังแล้ว ว่าซั่น เออ นี่พอดีนี่ เขากำลังฆ่างัวอยู่ เดี๋ยวถ่าจักคราว เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน เพิ่นว่า บัดนี้คนในหมู่บ้านนั่นก็เอิ้นลุงมา มานั่งอยู่แคร่ มานั่งอยู่แคร่ ต้อนรับดีแฮง ต้อนรับดีแฮง พอบัดนี้ ลุงก็ไปนั่งทางแคร่ ก็มีผู้หญิงแม่บ้านเอาน้ำเอาหยังมาเสิร์ฟ พอบัดนี้ได้จักคราว ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นก็ถาม มาแต่ทางใดล่ะลุง เพิ่นว่า คือจั่งได้มาทางนี้ ปกตินี่ส่วนมากคนเขาสิบ่ค่อยมาทางนี้ใด น้อยคนสิมา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่าก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นว่า ก็ย่างมา ว่าสิมาหาของป่านี่ล่ะ ว่าซั่น มาก็มาเห็นหมู่บ้านนี่ลุงก็คือบ่เคยเห็น เพิ่นว่า คือบ่เคยฮู้จัก เพิ่นว่า โอ้ย หมู่บ้านนี่มีมาโดนแล้ว เพิ่นว่า แต่คนหังบ่ค่อยได้เข้ามาดอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่า เออ ก็คือสิแม่นล่ะ เพราะว่าลุงก็อยู่นี่ แถวๆ นี้ลุงก็คือบ่เคยเห็นอิหยังประมาณนี้ พอนี่เว้าแล้วปุ๊บ ก็มีผู้ชายและหลายคน เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็เอาเนื้อมา บ่ได้ซื้อ เพิ่นก็เอาเนื้องัวมา แล้วก็มาย่าง มาย่างกิน มาลาบ มาก้อย สู่ลุงเมฆเพิ่นกิน เพิ่นก็กิน ก็กิน พากันกินจนอิ่ม อิ่มแฮงว่าซั่น พอบัดนี้ พอกินแล้วปุ๊บ ลุงลาวบอกว่า กะซั้นขอโตกลับก่อนเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยว่า ได้ ได้ ว่าซั่น เพิ่นว่า คัน บัดนี้ก็มีเสียงคนหนึ่งแว่วขึ้นมา เพิ่นว่า คันบ่จำเป็นก็อย่ามาทางนี้เด้อ เพิ่นว่า มันเปลี่ยว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าแหละ เว้าแล้ว โอ้ ขนหัวลุก เว้าแล้วปุ๊บ ลุงลาวก็ว่า ไปก่อนเด้อ ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณหลายๆ กับข้าวมื้อนี้แซ่บแฮง เพิ่นว่าซี้ เพิ่นก็ยกมือไหว้กัน เพิ่นก็ไป พอบัดนี้ ลุงลาวก็ย่าง ย่าง ย่างออกไป วิดหมู่บ้าน วิดหมู่บ้าน บัดนี้ลาวก็เลยสงสัย หมู่บ้านนี่ ชุมชนนี่เป็นหยังเฮาคือบ่เคยเห็น เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดหันหลังมาปุ๊บ กลายเป็นป่า บ่มีบ้านคนแม้แต่หลังเดียว ขนาดก้าวออกจากฮั้วหมู่บ้านมานั่น แค่บ่กี่ก้าวเอง เพิ่นว่า หันหลังกลับไป มีแต่ป่า บ่มีบ้านคน บ่มีหยังเลย บัดนี้ลาวย้าน ลาวย้าน ลาวก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ลาวก็เลย ว้า บ่าวหน่อง ลุงคือฝันแนวนี้ เพิ่นว่า ฝันดีบ่ฮึ บ่าวหน่องก็เลยว่า ปะ คันเพิ่นบ่ได้มาทำลายเฮา มันก็เป็นฝันดีเด้ลุง คันเพิ่นมาทำลายเฮาก็ว่าไปอย่าง อันนี้เพิ่นบ่ได้มาทำลายเฮา ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าฝันดี เพิ่นว่าแปลซอยลุงแหน่ เพิ่นว่า แปลเลขซอยลุงแหน่ ว่าเลขนั่นมันสิแปลว่าหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่คันเว้าในคนตายก็ ลุงก็ว่ามันก็สิมีศูนย์อยู่เด้อ เพิ่นว่า มีศูนย์ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลย แล้วลุงมักเลขตัวใดไว้อยู่บ่ ลาวก็ว่า บัดนี้ลาวก็เลยว่า นี่ล่ะ เลขลุงมัก เพิ่นว่า เลขลุงมัก เพิ่นก็หยิบให้บ่าวหน่องเบิ่ง เลขเพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องเด้อ เลขที่เพิ่นยื่นให้บ่าวหน่อง มันมีอยู่ เลขสามโตมีอยู่สามหาง แล้วก็เลขสี่ เอ้ย เลขสองโตมีอยู่หางเดียว เพิ่นให้มา 779 เอ้ย 779 หลุดเว้าอีกล่ะ 773 759 349 เลขสองตัวเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวก็คือ 79 ครับ นะ ลองดูนะครับ อายุลุงชิด 69 ปี บ่าวหน่องก็เอิ้นแต่เพิ่นลุง เพิ่นลุงเนาะ อายุลุงชิด 69 ปี เลขลุงเพิ่นเขียนให้สามโตสามหางก็คือ 773 759 349 แล้วก็ 79 อ่ะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขลุงชิดครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 ให้ครั้งแรกครับ ให้ครั้งแรก ฝันย่านจนตื่นเพิ่นว่า ผีเอิ้นกินข้าว ผีเอิ้นกินข้าว ลาวก็ว่า หมู่บ้านบ่เคยเห็นลาวว่า ลาวก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า ลองมาเว้าสู่เอฟซีฟังเบิ่ง เพื่อเอฟซีแปลเลขให้ว่าซั่น เพิ่นก็แปลเลขบ่เป็น จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ มื้อนี้งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ่ะ ลุงเมฆเพิ่นให้เลขมา ให้ฝันมา บ่าวหน่องก็เลยมาเว้าสู่ฟัง แปลซอยกันนะครับเด้อ แปลซอยกัน จั่งใดงวดนี้ มารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาซื้อรถมาให้ตาไข่ แล้วก็เพราะว่าบางคนเพิ่นหลายคนครับ ก็อยู่ประมาณสองสามคนนี่ละ เพิ่นให้บ่าวหน่องไปซื้อรถมาฝาก มาถวายตาไข่ เพิ่นได้รับโชค แล้วบ่าวหน่องก็จะไปซื้อรถ แล้วก็ไปซื้อน้ำแดง ซื้อน้ำเปล่า ซื้อเอ็มร้อยมาไว้นะครับเนาะ มาไว้ถวายปู่ แล้วก็ถวายตาไข่นี่ล่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เอฟซีเพิ่นร่วมทำบุญเฮ็ดบุญมา บ่าวหน่องก็จะไปซื้อของ ซื้อธูปเทียน ซื้อหยังล่ะ มาไว้ที่กระท่อมปู่ แล้วก็ซื้อน้ำซื้อหยังมาไว้นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน งวดนี้วันที่ 16 เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 สวัสดีครับ